สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire นะครับผมวันนี้มี ตู้สุ่ม8ทีอีกแล้วนะฮะ ก็จะเป็น Mclaren Arrival Animation เปิดตัวสุดหรูคู่นักซิ่งนะครับผม คือแบบว่า โคตรสวยนะมันเป็นแอนิเมชันที่สวยอยู่นะ ระยะเวลากิจกรรมก็วันที่ 5 กันยายนถึง 11 กันยายนนะครับผม ประมาณ 6 วันได้นะใครอยากได้ก็ รีบมาเติมสุ่มกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็เข้าไป ดูกิจกรรมนะครับผมซึ่ง เพจที่ผมเพิ่งเติมเนี่ยผมก็ไปเติมร้านคุณท็อปอีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่ง แกบริการดีอะเติมเร็วแป๊บเดียวเข้าแล้วเติมไม่แพงด้วย ใครที่สนใจอยากจะเติมก็ไปเติมกับคุณท็อปได้นะครับผม อ่ะโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันในตู้สุ่มนะครับผม
Wow!
เรามีเพชรประมาณเนี้ยมันได้อยู่แล้วแหละถ้าเราสุ่มอ่ะ ก็แล้วแต่ดวงนะใครจะสุ่มได้อะไรแต่ ผมว่าผมจะเอา ไอชิ้นส่วนความทรงจำเนี่ย เอาออก เพราะไม่น่าใช้ เอ๊ะมันก็ใช้นะแต่ ไม่รู้สิ งั้นเอาที่สุ่ม skin ปืนออกสักอันหนึ่งก็ได้มั้ง เอ้ยไม่ เอา ชิ้นส่วนความทรงจำออกดีกว่า นี่เอาออกเลยปึ๊บ ของในตู้นะก็จะมีกระเป๋า ก็เท่อยู่นะกระเป๋าสีมันสวยดิลายก็เท่ด้วยอ่ะแล้วก็จะมีร่มนะ นักล่าแห่งทองนภา แล้วก็จะมีกล่องสุ่ม ลูกซองนะฮะ skin ลูกซองแล้วก็ แพ็ควันหยุดซุปสตาร์ เท่ดีแล้วก็มี skin น้องหมานะชิบะ โคตรเท่เลยอ่ะแล้วนี่กล่องศพนะ เดือดฮักปะเนี่ย แล้วก็ <coughs> กล่องสุ่ม skin ปืน M4A1 นะ แต่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย โอเคครับตอนนี้เราก็จะลองสุ่มดู9เพชรแรก ประเดิมเลย9เพชรแรก ปั๊บ เอ้ย กล้องศพอะครับ <coughs> ต่อมาเอาอะไรดีอะ skin เลยเวลา นี่ ดวงยังไม่ถึง ลอง ไม่ถึงเห็นปะ เนี่ย ได้ของเกลือดิ เปิดไปเลย มันเกลืออยู่แล้วไง ผมว่าผมจะต้องเหมาตู้แน่เลย ไม่อยากเหมาตู้เลยนะ มันเปลืองตังค์ เฮ้ย โอ้โห เลยไปหน่อยเดียวเองอะ ได้ล่มมานะ คือผมไม่อยากได้กระเป๋ากับอันนี้เลยอะ ไอ้สองอันเนี้ยออกก่อนได้ไหม
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
โอ้โห คือแบบว่าไม่อยากเสียเพชรเยอะนะ ก็ลองแล้วแต่ดวงเรานะ เห็นปะ มันจะต้องได้เกลือเกลือก่อน เห็นไหม มันต้องได้เกลือเกลือก่อน โอ้ มันจะให้เราซุ่มหมดตู้ไงประเด็นน่ะ น่ะ มันเกลือ มันเกลือขนาดไหน โอ้โห มันออกถ่ายชัวร์แหละไอเนี้ย จริงๆ เป็นไง ผมบอกแล้ว <laughs> สองอันเนี้ยออกท้ายๆ เหมือนช่องอื่นๆแน่นอน โอ้โห เพชรเหลือ 1,200 แล้ว ไปต่อ 499 เพชร ปึ๊บ นั่นไง ออกท้ายจริงๆครับผม ตอนนี้เราก็ได้ชุดวันหยุดซุปตามาแล้วนะครับ โอเค สวมใส่ไปเลย เท่ๆ โอ้ 599 เพชร จัดไปครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เราก็ได้
มันยอดมาก
Speed and Style มาแล้วนะครับ เป็นรางวัลหายาก โอ้โห หมดตู้จริงๆครับผม ดวงไม่มีจริงๆครับ เพชรเหลือ 191 พอดีเลย <laughs> โอเคครับ ก็คือกิจกรรมนี้เราก็หมดไป สุ่มทางตู้นะ คือหมดเลย ตังหมดเลย แอนิเมชันนี่ไงที่เราได้มาปึ๊บ เราก็สวมใส่กันไปเลยนะครับผม นี่โคตรเท่
Okay.
แต่ก็ต้องแลกกับการที่ต้องเสียตังค์เยอะเหมือนกัน ไม่เป็นไร มันเท่ดีไง ก็ต้องจัดสักหน่อยใช่ปะ นี่กล่องคนตาย เราก็สวมใส่ไปเลย สวยดี โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอเอาไว้ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม